นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลยที่ฉันจะได้กินไอศครีม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรหิวจังเลยอ่ะอยากกินไอติมให้มีไอติมที่นี่จังเลยไอศครีมอ่ะ เฮ้ยน้ำว่าไอศครีมนี่โอ้มงม
เฮ้ยบลัด
เช็ดปากหน่อยนี่มันโคตรอร่อยเลย อะไอแซลมอน นายเป็นอะไรอ่ะ ฉันแค่หิวฉันเห็นไอศครีมของนายฉันเลยทนไม่ไหวเลยกินมันอ่ะ ฉันขอโทษดีพอดีฉันมันโง่เองอะ แต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกมันเป็นแค่ไอศครีมอ่ะ พวกเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ไหม ถ้าไม่ว่าอะไรฉันขอกินไอศครีมหมดเลยนะ ทำไมมา
กินได้เลย
บรรยากาศ
กินได้เลย
เออ อืม
กินได้เลย
อืม
เพราะฉันจะกินแกไงบัตร
เอ้ย เอ้ย
อร่อย
หัวฉัน